Magnolia's Diary สมุดบันทึกของแมกโนเลีย อย่าปล่อยให้สมองว่างเกินไป แมกโนเลียลองสังเกตและเปรียบเทียบผู้คนรอบข้าง รวมทั้งที่ผ่านตาในโซเชียล เราจะพบว่าหลายคนมักจะบ่นเพ้อหรือแชร์ข้อความที่ซ่อนความทุกข์ในพื้นที่ตัวเองซ้ำๆ หากมีเวลาว่างมากเกินไป หรือบางทีไม่ว่างหรอกค่ะ แต่ไม่ลงมือทำงานค้างคา หรือหากิจกรรมทำ ปล่อยสมองให้ว่างเปล่า ไถโทรศัพท์พักใหญ่ๆ สมองจะเห็นชีวิตคนอื่น เห็นสารพัดข้อความที่มีสาระและไม่มีสาระ จะเริ่มฟุ้งซ่าน คิดโน่นคิดนี่ จากนั้นเราจะคิดว่าเรากำลังเหงา ตกอยู่ในเทรดเศร้า ทั้งที่ไม่มีเรื่องให้เศร้าขนาดนั้น แต่เราจะรู้สึกเศร้าไปเอง เข้าทำนองอยู่ดีๆก็อยากร้องไห้ พอมันได้เศร้าแล้ว มันก็หาเรื่องเศร้าไปเรื่อยๆ บอกใครก็ไม่ได้ว่าเศร้าเรื่องอะไร ทำไมถึงเศร้า แค่ลมพัดมา ผ้าม่านปลิวก็เศร้า ใบไม้ร่วงก็เศร้า แดดไม่ออกก็เศร้า ฝนตกก็เศร้า ฟังเพลงช้าๆก็เศร้า ตรงกับชีวิตทุกเพลง ดูคลิปคนแก่ก็เศร้า อ่านข้อความใดๆก็เศร้า เอาอารมณ์ตัวเองเข้าไปร่วมกับคอนเทนต์ทุกอย่างทุกเพจ จนพะวงว่าตัวเองจะเป็นโรคซึมเศร้า หรือมีปัญหาสุขภาพจิตหรือเปล่า โดยแท้จริงแล้วไม่มีอะไรให้เศร้าเลย อาจจะแค่ว่างเกินไปจนฟุ้งซ่าน ปรุงแต่งความคิดให้เศร้า คิดถึงความสุขในอดีตที่เอาคืนมาไม่ได้ กังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง สลับกันไปมา จมอยู่กับชีวิตแสนเศร้า เราเองก็เคยอยู่จุดนั้น จุดที่ไม่ว่าง แต่ไม่คิดจะทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราว ดันไปคิดหาความเศร้ามาแทนที่ กว่าจะเข้าใจก็วนอยู่กับความเศร้าอยู่นานค่ะ อย่าทำให้สมองว่างเกินไป ไปหาอะไรทำ จะทำอะไรก็ได้ กวาดบ้านถูบ้านล้างรถ คุยกับหมาแมว จัดบ้าน ทำในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ไม่มีสาระก็ได้ หากอยากไถโทรศัพท์ก็เลือกคอนเทนต์ที่ไม่ต้องจริงจังกับชีวิต อะไรก็ตามที่ทำให้เรายิ้มได้หัวเราะได้ หากเบื่ออยู่บ้านเราก็เดินออกไปดูผู้คนทำมาหากินว่าวันๆก็ทำอะไร โดยเราไม่จำเป็นต้องรู้จักนะคะ ยิ้มให้ผู้คนแปลกหน้าโดยไม่คาดหวังว่าจะได้ประโยชน์กลับมา ทำกับข้าวให้ตัวเองกินถึงไม่อร่อย ก็ทำให้เราใช้สมองพิจารณาว่าควรทำต่อหรือพอแค่นี้ หากไม่มีอะไรทำจริงๆ ก็นอนแล้วตื่นขึ้นมาใหม่ เอาสมองไปฝันสนุกๆดีกว่ามโนว่าตัวเองเศร้า พอได้ทบทวนความรู้สึกของตัวเอง ก็อาจจะพบว่าที่จริงแล้วเราไม่ได้เศร้าอะไรมากมายหรอกค่ะ เราอาจจะง่วงและแค่ขี้เกียจเท่านั้น